สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ หุ้นไทยเช้านะครับหุ้นไทยเช้าของวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สำหรับหุ้นไทยก็คือ เลขจากตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับวันละสี่คลิปสี่รอบนะหุ้นไทยเช้าหุ้นไทยเที่ยงหุ้นไทยบ่ายหุ้นไทยเย็นนะครับก็ขอเรียนให้สมาชิกที่เข้ามาใหม่ทราบนะครับว่ามีรอบไหนบ้างออกเวลาไหนบ้างนะครับรอบเช้านี้ก็จะออกเวลาประมาณ สิบโมงห้านาทีนะครับเป็นเลขจากช่องเก้านะช่องเก้านะใครจะนำไป จัดช่องตลาดด้วยก็ได้เพราะมันออกเรียอะไรเอ้ยมันมันออกระยะเวลาใกล้เคียงกันมันก็สามารถที่จะออกเลขเดียวกันได้นะครับหรือไม่ก็ขยับแต้มนิดหน่อยนะครับสมมติว่ารอบเช้าอาจารย์ให้หนึ่ง สอง สามอย่างเงี้ยพอถัดไปก็จะเป็น ช่องตลาดออก ถ้าถ้าช่องตลาดออกหลังก็ขยับไปหน่อยหนึ่งก็คือสอง สาม สี่อะไรอย่างนี้แหละประมาณนี้นะครับมันก็อยู่ๆนั้นให้ขยับเลขไปนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้เช้านี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ ศูนย์กับหนึ่งกับสองนะสองนะครับอันนี้อะไรเนี่ย ครับศูนย์กับหนึ่งกับสองนะคู่กับสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับศูนย์สาม ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับ อ่า หนึ่ง สามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ ตามนี้นะครับเป็นวรรคหน่อยอ่าโอเค ขอเน้นที่หนึ่งนะครับเน้นที่หนึ่ง เน้นที่หนึ่งแล้วกันนะครับส่วนอันนี้เอาท้ายนะห้าหกเจ็ดนะครับตามนั้นนะครับ อ่ะจดเอาเลยครับคราวนี้ ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตีเส้นให้ ครับ โอเคนะครับอ่าเราก็มาดู ใกล้ๆหน่อยนะครับเด่นมันก็จะอยู่ตรงราวๆนี้แหละสีสีสีเขียวนี่แหละครับ ครับอันนี้นะครับเอา แบบนี้นะครับ ส่วนอันนี้มันทำไมสีเขียวหมดล่ะ อ่าครับตามนี้นะครับ อันนี้ชุดวินนะ เราเน้นที่หนึ่งนะครับ ดูดูที่หนึ่งศูนย์กับสองก็จัดไปนะครับ ใครชอบนะ แต่ขอเน้นที่หนึ่งแล้วกันนะครับ ครับไม่ได้เรียกว่าฟันธงหรอก ฟันธงทีไรมัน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 สุยปุ๊ดสุยปัด ขนาดว่าเน้นมันยังยังมันยังถากไปถากมาอ่าภาษาอีสานนะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรเฉียดเฉียวอ่าประมาณนี้ ห้าไปห้ามาประมาณนี้ครับ อ่ะจดเอานะครับ ตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ หุ้นไทยเช้า สิบโมง สิบโมงของวันที่ สิบนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ